นี่ capital กับ capitol เขียนต่างกันแต่อ่านเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะความหมายไม่เหมือนกันแต่หลายคนก็ยังสับสนว่าเอ๊ะมันใช้ต่างมันใช้อะไรยังไงอย่างไรนะครับ capital นะครับ C A P I T A L อันนี้เนี่ยเราจะรู้จักกันโดยปกติทั่วไป capital ที่แปลว่าเมืองหลวงใช่ไหมครับCambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายของ capital ไว้ก็คือเป็น a city that is the center of government of the country ก็คือนั่นแหละฮะเป็นเมืองศูนย์กลางในการเหมือนแบบเป็นเมืองศูนย์กลางในการปกครองประเทศก็คือเมืองหลวงนั่นเองนะครับ แต่อีกคำหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่า C A P I T O L เปลี่ยนจาก A เป็น O นะ capital แต่อ่านออกเสียงคล้ายๆกัน capital กับ capitol <laughs> นะเพราะใน capitol แบบนี้เนี่ยนะครับCambridge Dictionary ได้ให้ความหมายของเขาว่าเป็นเหมือนแบบa building in which a state government a U.S. state government meets นะก็คือเป็นสถานที่ที่รัฐบาลของรัฐต่างๆ ในอเมริกาเนี่ยได้มาแบบพบปะกันอ่ะถ้าแปลเหมือนแบบให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นสถานที่ทำงานของหน่วยงานรัฐ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราบ้านเรามันเป็นแบบศาลากลางอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเป็นศาลากลางนะครับแต่ว่าของเขาเป็นที่ทำการของรัฐอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทำการของรัฐในแต่ละรัฐ เพราะว่าในอเมริกาก็จะแบ่งออกเป็นรัฐต่างๆใช่ไหมครับรวมจนถึงทำเนียบขาวอะไรอย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันเราก็เรียกว่าเป็น capital ได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด เช่น I want to visit a capital in the capital city of the US, Washington DC ก็คือฉันอยากจะแวะไปดูที่อาคารทำเนียบทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับของสหรัฐอเมริกาในเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาก็คือกรุงวอชิงตันดีซีจะเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นก็ถ้าเจอนะฮะอย่างงงนะ capital แบบตัว O ก็คือเป็นที่ทำการของรัฐบาลนะครับเป็นตึกเป็นอาคารที่ทำการ แต่ถ้าเป็น capitol นะแบบตัว A อย่างนี้ก็คือปกติทั่วไปเป็นเมืองหลวงนั่นเองครับ